ใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงของพี่บอย Peacemaker ห้ามพลาดคอนเสิร์ตสุดพิเศษนี้เลยจัดขึ้นโดย Benz BKK Group
อย่าลืมนะครับอย่าพลาดมาเจอกันคุณหมอไปด้วยไหมครับ
ไปด้วยแน่นอนค่ะพี่บอย
คุณหมอจองขนาดนั่งก็นั่งแถวหน้าเลยนะครับ
นั่งติดพี่บอยมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
วันนี้ปรางอยู่ที่งานแถลงข่าวสุด Exclusive ของ Benz BKK Group กำลังมีข่าวใหญ่ การเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส 3 อย่างแข็งแกร่ง พร้อมเดินหน้าสู่ไตรมาสสุดท้ายด้วยแผนธุรกิจที่น่าจับตามอง เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของความสำเร็จจาก Benz BKK Group ผู้นำด้านรถยนต์ Mercedes-Benz แบบครบวงจรด้วยโชว์รูมใหญ่ถึง 3 แห่ง บางนา วิภาวดี กาญจนาภิเษกครบจบในที่เดียวทั้งซื้อ ขาย ซ่อม ที่พิเศษไปกว่านั้น งานนี้เปิดเผยแผนทิศทางธุรกิจที่มุ่งเน้น New Car และ Mercedes-Benz Certified รถยนต์เบนซ์มือสองในราคาน่ารักที่ทุกคนรับน้องไปดูแลได้ และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษแห่งปีกับกิจกรรม The Endless Appreciation Concert จะเชิญลูกค้าคนสำคัญกว่า 5,000 คน กับศิลปินชั้นนำมากมาย คอนเสิร์ตใหญ่จะจัดขึ้นวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ที่ UOB Live M Sphere และ Benz BKK Group ก็ได้ตอกย้ำความสำเร็จของคำว่า Luxury Experience ติดตามอัปเดตไปพร้อมกัน แล้วไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตของ Benz BKK Group เขาจัดเต็มให้ขนาดนี้สนุกสุดมันแน่นอน